สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาเด้อพี่น้องเด้อมาเฮ็ดน้ำนมนี่จะเป็นน้ำยานมจีนเด้อค่ะเด้อจากพ่อครัวหัวป่าเพิ่นว่าเอาใส่เด้อจ้า อุ้ยว่าคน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 ตริตริ อืม วันนี้สาวสวยสบายแล้วค่ะมีคนทำกับข้าวให้กินจ้านี่จ้าคุณพ่อคุณนายพลอยสวย นะจ้าพี่น้องจ้า แล้วเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อจ้าเด้อบัดนี้ มาเด้อพี่น้องจ้าเสร็จแล้วจ้าพี่น้องมากินนมจีนน้ำกันเด้อจ้าเด้อ นี่พี่น้องมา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  เขาเตรียมถ้วยเตรียมจานแล้วค่ะ มีขนมจีนอยู่สามห่อใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งผักพุ่นนะ พริกพร้อมอุ้ยเป็นตาย่านแท้ ผู้ใดพากินบักพริกกับขนมจีนเนาะบัดนี้เนาะ มาเด้อพี่น้องจ้า ขนมจีนเท้าไก่ใหญ่ๆเพิ่นว่า วันนี้สาวสวยสบาย ดูคุณแม่คุณนายพลอยสวยมา คุณแม่สวัสดีนะสิคะคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณน่ะเพิ่น
สวยๆค่ะ
สวยๆ สวยๆอืดๆว่าจิ สวยๆอืดๆด้วย มาจ้าพี่น้องจ๋าเรียบร้อยแล้วจ้า อภินันทนาการจาก คุณแม่คุณนายพลอยสวยกันนั่งใส่ใหญ่เลยนั่งกินคนเดียวด้วยทีนี้เอา ไม่รอเพื่อนรอฝูงเลย
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อกินแบบลูกตุ้งลูกตุ้งเนี่ยมันนี่ มามาพี่น้องมาเขากำลังลุยกันใหญ่เลยน่ะนะ
ตลาดอย่างดีข้าวปุ้นบ่ซื้อเนาะ
อืม
พูดอ่ะ
สวยค่ะ
เรียบร้อย เจียววัน
เขากำลังลุยกันใหญ่เลยจ้ะพี่น้องจ้ามาเด้อพี่น้องเด้อของกับมาในเก็บพี่น้องเนาะโอ้หกแห้งว่ะ เฮียนผู้ใดบ่นี่
ร้านสาวสวย
แม่นบ่บ่แม่นดอก
เนียน
<laughs> เบิ่งพี่น้องพักเพิ่นอุ้ยว่ะ อันนี้อันนี้คุณพ่อคุณแม่คุณนายพลอยสวยนะจ๊ะ คุณพ่อหน่อยกับคุณแม่วันค่ะ
มือเริ่มปาด
กำลังกินข้าวปุ้นใหญ่เลย นี่พี่น้อง น้ำยานมจีนไหมเป็นตะอ่อนซ่อนแท้ เดี๋ยวสาวสวยสิกินแอบพี่น้องกินพุดเด้อบ่ให้พี่น้องเห็นน้ำดอกเด้อมื้อนี้
ที่อยากนำ
ดูสิคะคุณผู้ชมขาบาทาไก่ค่ะพวกนี้ เป็นตะอ่อนซ่อนบ่ บาทาไก่กี่กิโลนี่สองกิโลบ่
โลเดียว
หนึ่งกิโล
บู
ใส่หมด๊โลเลย
ยว่ะ ตาย
หนึ่งกิโลปลาทูใหญ่สองเข่ง
พุ่นน่ะ ขนมจีนนี่ก็ราคาไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เอาแบบเข้มข้นเลยวันนี้
อืม บอกเอาแบบเจ้มจนว่าซั่นว่า
เขากินแบบจัดเต็ม
อืมแบบจัดหนักจัดเต็มมาสั่นว่า
วันพักผ่อนพักผ่อน
หนึ่งเดือนได้กินครั้งหนึ่งเขาบอกพี่น้องเอ้ย เขาเพิ่งหยุดงานเดือนหนึ่งเขาหยุดงานทีหนึ่ง เขาจัดหนักจัดเต็มเลยสองคนเขาดูสิ สาวสวยก็สบายได้ไปตีแปะกับเขาคนนี้คน <laughs> นอกพี่น้องไม่ต้องเสียเงินเด้ <laughs>
อิ่มจังตังอยู่ครบ
อืม ถูกกับต้มแล้วครับ อิ่มจังตังอยู่ครบนะครับพี่น้องครับมาเด้อพี่น้องเด้อจ้าจ้าจ้าแซ่บแซ่บค่ะ แล้วระวังลวกปากนะเฟ้ยเพิ่งปรุงมา
ฮ้อน
เงือห้อนมาทันห้อนแล้วเว้ยเขาไม่ได้ตั้งน้ำแข็งไว้เขาตั้งไฟ ลองมึงสิเหลืออีพอ ผักก็เป็นกะละมังกะละมังเว้ย มาจ้าพี่น้องจ้ามาแซ่บๆมากันจ้าคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องขาเห็นเขากินน้ำลายเฮียไปกินน้ำเขาก็เด้อบ่ให้พี่ให้น้องเบิ้งน้ำดอก จะไปแอบกินมานี่ มาพี่น้องมาแซ่บๆแซ่บๆจ้า เอาคุณพ่อคุณแม่สวัสดีครับ เอฟ ซี หน่อยสิคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย โชคดีพระสุขสุขคนนะจ้าพี่น้องจ้าโชคดีมีเงินใช้ค่ะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาแบ่งสาวสวยนั่นเด้อพี่น้องเด้อคือสาวสวยจะถูกก่อนเนาะ โอเคจ้ะพี่น้องจ้าบ๊ายบายจ้า อยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีจ้ะอีกรอบนะจ๊ะ
อ่อนเลย
อืม
ก็อ่อนอยู่